มันคนละเวทจริงๆน้องมาดิมึงลงมาดิมึงก็ลงมาดิมึงก็ลงมามึงก็ลงมาดีนั่งทำเหี้ยอะไรมึงนั่งทำเหี้ยอะไรมึงนั่งทำเหี้ยอะไรตัวปืนมันหล่นแล้วเอาหน่อยดิ
เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกเปล่า on the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ทอกแล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็น
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม AIKA HIROSHI นะครับหรือในโลสายฟ้าครับตอนนี้ผม stream อยู่ที่ Facebook นะครับผม search เข้าไปเลยนะครับ AIKA HIROSHI นะครับผม stream ทุกวันนะครับตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากเข้ากลุ่มนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลยครับสายฟ้าตัวแบกเป็นกลุ่มพูดคุยสำหรับคนดูนะครับผมก็มาขอเข้ากลุ่มกันได้นะครับยังไงต้องฝากด้วยนะครับเผลอๆไฟกันตรงเลยเนี่ยใต้กระลาดอ่ะ
ไอ้ไอ้ฟังไอ้ฟังกูฟังกูไอ้
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ตามมาเหมือนจะตามมาแค่สามพันอะไรเงี้ยเห็นแค่สาม
แต่แต่ว่าเขาเขาปล่อยตัวสเกลพี่
ไม่กู
ก็ปล่อยเลยงั้นปล่อยเลยงั้นปล่อยเลย
เจอไหนเจอไหนทับเขาไหม
พาดักแชทด้วยใครใครนั่งสอง
ดักแล้วพี่ดักแล้ว
ใครนั่งสองใช้เพื่อนให้เป็นประโยชน์นั่งข้าง
โอ้
เริ่มมาเยอะแล้วนะเริ่มมาเยอะแล้วนะเขาเริ่มมาเยอะแล้ว
งั้นงั้นไอ้ต๊อดไอ้ไอ้ต๊อดรอรอแลนแดงหน่อยต๊อดรอแลนแดงหน่อยเผื่อเผื่อได้
ไม่มีรถกูไม่มีรถกูต้องไปเบิกรถแลนด์พาไปอ่ะ
ชิบหายแล้ว
งั้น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 มึงรอแลนแดงเลยมึงรอแลนแดงเลยมึงจอดแบบลงรอแลนแดงเลยเพื่อนเผื่อเผื่อได้ไฟ
พี่ต๊อดเดี๋ยวผมไปรับอยู่อยู่ไหนอยู่ไหน
แลนแดงแลนแดงแลนแดงกูให้สภาไปส่งอยู่
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
สเกลอย่างเดียวสเกลอย่างเดียว
ไม่ทันนะไม่ทันนะ
ไม่ทันนะต้องแลนแดง
กรุ๊ปใหญ่ถึงแลนแดงแล้วนะ
เออแลนแดงกำลังจะถึงแล้วเลยแลนเหลือง
ดักแลนแดงดักแลนแดงดักแลนแดง
แลนแดง
แดงจะเล่นตรงไหนพี่ตั้งหลักให้ที
ใต้ใต้เนิน
ดื้อเลยเนี่ยแหละ
แดงแดงแดง
ตรงนี้ก็ได้นะลานโล่งเนี่ยแต่ระวังเดินนะเขามาเยอะ
ต่อด้วยใครนั่งอยู่บนรถด้วยกันอ่ะ
แดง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 
ไอ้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 ดักแชทนี่ดักแชท
ดีกว่าพี่บัตรสี่แยกเนี้ย
มึงอยู่ไหนกันน่ะ
แลนแดงแลนแดงแลนแดง
เต็มเลย
เนี่ยกูไม่มีรถกูไม่มีรถนะ
มามามานี่มานี่มานี่พี่ต๊อดพี่ต๊อดตีแปดน้ำเงินตีแปดน้ำเงินนี่ข้างหลังข้างหลังขึ้นมาต๊อด
จะงอมอะไร
เขาไม่มานะก็รออย่างนี้แหละ
ต่อรถดีๆดิจิ๊กหันหน้าออกต่อรถกันดีๆดิ
ย่างมาไม่ย่างที่เขาย่างแบบ
ขี้ตรงนั้นค่อยพี่ซีมาเก็บก็ได้พี่ตาขี้ตรงนั้นให้พี่ค่อยให้พี่ซีมาเก็บ
ไอ้มาร์คไอ้มาร์ค
เฮ้ยมาพี่ตุ๊ด
เฮ้ยมึงมึงฟังกูนะถึงจะมีปัญหาอะไรกันอะแต่ตอนนี้ SMD มึงต้องรักกันก่อน
เย็ดเย็ดตาน้ำทับอ่ะ
ไอ้เปียกรู้ไหมไอ้เปียกรู้ไหมไอ้ตอนมันมันพูดแต่จี้กับมึงอะ
จี้ว่า
อยู่ไหนเปียกอยู่ไหนอย่างเงี้ยพี่ไม่ยอมหรอก
กูก็ถามกูเป็นห่วงมันกูบอกให้เน็กไปตามให้หน่อยกูอยากให้มันได้เล่นกับเขาด้วย
อย่าเหม่อนะอย่าพี่ต๊อดห้ามห้าม
ขอบมากพี่ขอบมากพี่ต๊อดขอบมากขอบคุณจริงๆพี่แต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 ่ผมรักพี่ชายมากกว่า
เยอะๆเยอะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเอ็นบีมึงดูด้วยมึงดูด้วย SMD ระวัง
เดินมาแล้ว
พี่อะไรข้างหลังฮัลโหลเอ็มบีเขาลงนะ
เฮ้ย
เขาลงไวจัด
จะลิจะเล่นจุดไหนเพื่อนโดนข้างหลังแล้วเพื่อนโดนเพื่อนโดนข้างหลังเพื่อนโดนข้างหลัง
ไปช่วยเพื่อนหน่อยไปช่วยเพื่อนหน่อย
ซ้ำหน่อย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 
ลงหลังเอ็มบี
นะผมลงแล้วนะ
ลงเลยครับชาลีลงเลยชาลีลงเลยเดี๋ยวผมไปใกล้ๆชาลีเดี๋ยวผมไปใกล้
เอาตรงนี้ให้หมด
ขึ้นไปขึ้นไป
มากูมากูใกล้
ลงเลยลงเลยลงเลย
ๆชาลีตาย
รวมรวมไว้รวมไว้รวมไว้พี่บอกว่ารวมไว้ เอ็ม รวมไว้รวมไว้ถอยก่อนก่อน
ไม่ไหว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 
อาเทน่าไม่ไหวกับ SMD อาเทน่าขึ้นรถ
เอเทน่าเอเทน่าบังก่อนไม่ไหว
ล่วงเฮ้ยสนามบกเจ็ดล่วงข้างหลังสนามบกเจ็ดล่วงข้างหลังสนามบกเจ็ดล่วงรถข้างหลังได้ยินไหมสนามบกเจ็ดล่วงรถข้างหลัง
ล่วงไปมันล่วงไปมันล่วง
ไปเอามาข้างหลังด้วยเอามาข้างหลังเอาศพไปข้างหลังฟังฟังโอ้โหแม่งมั่วกันที่หายเลยว่ะ
เล่นฝั่งเดียวกันเล่นฝั่งเดียวกัน
อาเทน่าถอย
อาเทน่าถอย
รีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วยอาเทน่า
อาเทน่าถอยถอย
ปืนมาดิเอาปืนมาดิปืนมันล่วงปืนมันล่วงเฮียบอยเฮียบอยซ้ำปืนมันเฮียบอยซ้ำปืนมัน
พี่ตุ๊ดผมเข้าไปเล่นแล้วนะพี่ตุ๊ดผมเข้าไปเล่นแล้วนะ
ก่อนได้ยินไหม
ไม่ตายไม่ตายเล่นไป
เอามาดิเอามาดิ
โดนนะกูโดนนะกูโดนนะกูโดนนะ
ไม่จะเพื่อนเพื่อนนกเพื่อน
เอามันเอามันมันจะหมดแล้วไปด้วย
เอามาในเยี่ยหน้ามันจะหมดแล้ว
เฮ้ยชูเพื่อนด้วยชูเพื่อนด้วยใครตายเลี้ยงศพหน่อย
บอยซ้ำไปเฮียบอยซ้ำ
ไปข้างหลังเอาศพไปข้างหลังเอาศพไปข้างหลัง
ไอ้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 
อาเทน่าชุบได้อาเทน่าชุบได้
พวกมึงไงสัตว์
ไป
ไอ้เนี่ยหมดไอ้โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
ไปกลางไม่ไหวไปกลาง
ขึ้นไป
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวมึงไหวมึงไหวอยู่แล้วเกินไปเกินไปเรื่อยๆเกินไปอีกเกินไปอีกเกินไปอีกเรื่อย
ตายแล้วตายแล้ว
ลงมาได้ลงมาได้ลงมาได้เราไหวเราไหวเราไหวมันไม่ไหวมันไม่ไหวเราไหวเอาดิเอาดิยิงแล้วยิงแล้วเอาดิไม่ได้มันไม่มีอะไรหรอกมันไม่มีอะไรเอามันดิ เอามัน
มันจะหมดกันแล้วไม่เห็นหรอ
เอามันอีกเอามันอีกไปปิดตัวชุบไปปิดตัวชุบไปปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบกูยิงให้ซีโร่ปิดตัวชุบเอาแม่งดิเออตาย
เอา
เอามันเลยเอามัน
มีเสียงอะไรควายกูไม่หยุดเลยมันเหยียบหัวกูอยู่
ตายแล้วเพื่อนไอ้ภูมิตายแล้วเพื่อน
อาเทน่าชนอาเทน่าชน
โทษครับโทษ
พิวไปไอ้ภูมิพิวไปก่อนภูมิ
มันไม่ไหวมันไม่ไหวเฮียบอยอยู่ข้างหลังเยอะบอยเฮียบอยครับเฮียบอยพี่บุ๊กครับ
กังไฟยิงให้กังไฟยิงให้
เฮียบอยพี่บุ๊กกลับมันไม่ไหวแล้วพี่บอยพี่บุ๊กไม่ตาย
เฮ้ยฮิวศพไปด้วย SMD ฮิวศพไปด้วย SMD ฮิวศพไปด้วย SMD
ใจเย็น
เอ็ม ดีฮิวศพไปด้วย SMD
เฮียบอยไปก่อนเฮียบอยเฮียบอย
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
มันไปลงเลย
ไปข้างหลังนี่หน่อยนี่หน่อย
มาตามเอาศพมาเอาตามมาเอาศพ
เอ้ยมันมาเอาศพเยอะมันมาเอาศพเยอะดันเข้ามา มันมาเอาศพเยอะพี่บอยพี่บุ๊กถอยก่อนมันไม่ไหวแล้วจังหวะเนี้ย
เฮ้ยไอ้ภูมิคุมคุมตรงนี้ก็ได้เพื่อน
ทำไปทำไป
คุมแบ่งคุมตรงนี้ด้วยแบ่งคุมตรงนี้ด้วย
มันจะขึ้นรถมันจะขึ้นรถดันไปดันไปดันไปช่วย
เอาเพื่อนขึ้นหน่อยเอาเพื่อนขึ้นหน่อย
ไอ้หมดมันไม่ไหว
ไว้กูเป็นไว้เรายังได้เรายังได้
ย้ำดิย้ำดิ
ไม่ได้มันไม่ได้เลยเฮียบอยกับได้สั่งแล้ว
เรายังได้อยู่
มันไม่ได้มันไม่ได้
ไหวไหวเราไหว
เราค่อยๆอะไรได้บ้างอ่ะ
ค่อยกลืนไป
กันให้หน่อยดิไอ้อะพี่จะชุบเพื่อน
เข้าไปชุบเพื่อนคืนเข้าไปแล้วชุบเพื่อนขึ้นมา
ไอ้ฟ้าชุบฟ้า
ยิงสวย
ปิงตามปิงตาม
ขึ้นนะพายุขึ้นนะน้องขึ้นนะ มาน้อง ขึ้นมา
ตาย
สวยหมิง
ไม่ได้ข้างหลังมันล่วงมันล่วงเอาเอาเอามาดิเอามาดิ
มาหน่อยดิข้างหน้ามันเยอะ
เอาดิเอาดิเรากลับมาเรากลับมาตายเออเราเรากลับมา เรากลับมาแล้ว
อย่าแผ่วไปเรื่อย
เอาอีกเอาอีกชุบเพื่อนดิเอามันกลับมาเอามันกลับมาชุบเพื่อน
เอ็มดีชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ชุบอยู่ชุบอยู่ใจเย็นชุบอยู่ไหวไหว SMD คืนแล้ว SMD คืนแล้วใจเย็น
เย็นไหวไหวอุ้มเพื่อนมา
หมิงขึ้นไปเล่นหมิงขึ้นไปเล่นหมิงขึ้นไปเล่นพี่ตูนไม่ต้องยิงนะไม่ต้องขึ้นไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงขึ้นแล้ว
ระดับไม่ได้ต่อย
มันไม่ไหวแล้ว
เอามันข้างหลังเอามันมาข้างหลังเอามันมาข้างหลังตายเออ
เอามา
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
เฮียบอยกับพี่บุ๊กสั่งแล้วไม่ไหวเฮียบอยบอกแล้วไม่ไหวเฮียบอยพี่บุ๊ก
เอาลีก่อนลีก่อนลีก่อนลีเพื่อนก่อนนะพี่นาลีเพื่อนก่อน
หมิงสวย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 หมิง
มันเอาตัวชุบ
มันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้ว
สวย
ไม่ไหวแล้วอยู่ไหนไว้หมู
สวยเอาปืนเรียกปืน
เพื่อนหน่อยดิ
ปืนปืนปืนกูยิงปืนให้ปืนล้มปืนล้มไปเอาปืนดิเดี๋ยวปืนพี่มือผม
ดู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 หลังนะดูหลังนะ
ไอ้นี่ปากดี
ในพุ่ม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 
ไอ้หัวเหลืองหัวเหลืองปากดีหัวเหลืองปากดีแกเหี้ยอะไรมึงไอ้โง่
มึงเอาไปดิมึงเอาไปดิไอ้เหี้ย
มาดิมาดิแพ้อะไรหนุ่มแพ้อะไรหนุ่ม
มึงดูเพื่อนกูด้วย
ปืนล้มหมดปืนล้มหมดปืนล้มหมดมึงเอามาทีละคนดิ รีเพื่อนนี่รีเพื่อนนี่รีเพื่อนนี่
กูถอนงอกเนี่ยดิเหี้ย
เฮ้ยระวัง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 มีดระวังมีด
รีเพื่อนหน่อยอาเทน่ารีเพื่อนหน่อย
เฮ้ยน้องจะวัดเหรอน้องน้องวัดพี่เหรอ น้องวัดพี่เหรอน้องถามจริง น้องวัดพี่เหรอน้อง
ปืนมันกลางไฟปืนมันกลางไฟเธอเอาปืนนี้
มันคนละเวทนะเว้ยน้องยาวพี่จริงอ่ะน้องเขาไปช่วยทีมดีกว่า
ไอ้รู้ได้ไหม
มันคนละเวทเว้ยน้องจริงที่จะวัดกับพี่อ่ะเข้าใจเปล่า
รีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อย
คนละเวทจริงคนละเวทจริงน้อง
ไม่ได้ที่อะไร
ไหวอยู่ช่วยปั๊มหน่อย
เอาดิเอาดิเอาดิมันไม่
มันคนละเวทจริงๆน้อง
รีหน่อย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 
มาสนามผม
รีได้รีได้รีได้
อุ้มแล้วอุ้มแล้ว เฮ้ยมันแย่งศพมันแย่งศพมันแย่งศพตามหน่อย
ไอ้โง่
ตายแล้วยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว ไปอีกไปอีก เอาดิเอาดิอาเทน่ารีหน่อยอาเทน่ารีเพื่อนหน่อย
เฮ้ยไปไปแย่งศพหน่อยพี่เกตไปแย่งศพมาไปแย่งศพมาพี่เกต ไปแย่งศพมาหน่อยไปแย่งศพมาหน่อยเพื่อเราตายเยอะเพื่อเราตายเยอะมากข้างหลังเพื่อเราตายศพเพื่อเราเยอะมากศพเพื่อเราเยอะมาก
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วรีไปรีไปรี
รีเพื่อนด้วย SMD
ชุบหน่อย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  ข้างหลังข้างหลังมันมาข้างหลังมันมายิงหน่อยยิงผมหน่อย
ไปดัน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 ไป
เพื่อนให้หมดเลยดีเพื่อนไม่ได้เพื่อนรถแดงนะเพื่อนให้หมด
เสียงแป้วหัวไอ้เหี้ยเสียงแป้วหัวไอ้สัตว์พูดดิเสียงแป้วหัว
เริ่มเงียบเริ่มเงียบไอ้สัตว์เริ่มเงียบไอ้สัตว์เริ่มเงียบ
ไอ้สัตว์
เริ่มเงียบไอ้สัตว์ เริ่มเงียบ
อาเทน่าดันขึ้นมาอาเทน่าดันขึ้นมา
ไปชุบเพื่อนหลังรถไปชุบเพื่อนหลังรถได้เหรอ
เราก็มารับกูดี
เนี่ย เอาไม้ดิ ฮัลโหลฟังกูก่อนเอาไม้ดิ เอาไม้ดิ
ตายแล้วพี่ไอ้เหี้ยนี่นิ่มจัดไอ้สัตว์
เล่นไป
ชุบเพื่อนขึ้นมาน้อง
ไอ้เหี้ยนี่นิ่มจัด
ปืนให้กูหน่อยโหล
เอ้ยมามาชุบเพื่อนเยอะมามาชุบเพื่อนเยอะ
เอาเพื่อนกลับมาเอาเพื่อนกลับมา
ยิงนี้ยิงนี้พวกเราช่วยกันลงช่วยกันลงลงแค่คนคนเดียวพอคน
ลงมาดิมึงลงมาดิมึงก็ลงมาดิมึงก็ลงมามึงก็ลงมาดีมึงก็ลงมาดีมึงก็ลงมาดีไอ้สัตว์มึงไม่ลงมาล่ะไอ้เหี้ยนั่งแพมอยู่บนรถทำเหี้ยอะไรมึงก็ลงมาดิ ฮะไอ้สัตว์
ฮัลโหลมากองกันหรือเปล่า
ปืนไหนพี่ปืนไหนพี่ตา
เหี้ย
เดี๋ยวนะรีอย่างเดียวรีอย่างเดียว
มึงไม่มีอะไรลีเข้าสารหรอมึงอ่ะก็จะออกไอ้เหี้ย
ไม่รู้จักการรีเข้าสารไหนสัตว์
ยังงอกมึงไปไหนสัตว์อะไร
นั่งทำเหี้ยอะไรมึงนั่งทำเหี้ยอะไรมึงนั่งทำเหี้ยอะไรเฮ้ยตัวปืนมันหล่นแล้วเอาหน่อยดิ
ดูศพมันดูศพมันดูศพมัน
สามหน่อยชาลีสามหน่อยชาลีสามหน่อย
ตายอ่ะ
อุ้มศพมันไปด้วยอุ้มศพมันไปด้วย
เล่นแบ็ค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 
ไม้กระตอกไหนไหนมึงมาช่วยเพื่อนสินี่มาช่วยดิเรามาช่วยดิเรามาช่วยดิ เรามาช่วยดิ
เงียบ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 ฟังฟังเงียบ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 
ศพอุ้มศพมันไปบ้านดิ
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ตันไกลอยู่ไหนครับตันไกล
ไปให้หมดแล้วกลับบ้าน
ฮัลโหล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 เอ้ยไปตรงไหนไปตรงไหนไปตรงไหน
ชุบเพื่อนด้วย
ขึ้นรอยยักษ์ได้นะขึ้นได้นะใครไม่มีรถอ่ะ
โอเค
เอาอยู่ไหนวาวอยู่ไหนวะ
รอคนก่อน ขึ้นได้ขึ้นได้รถสี่อ่ะ
ชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยมีที่ชุบมีที่ชุบ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไปนะทำเวลานะ
อ่าไล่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 นี่อยู่
อยู่ เกตหรือเปล่าวะไม่ใช่
ไม่ใช่มันมาตามเคส
ค่ายทหารมีรถสามคันสีดำมันกำลังเข้าไปนะ พี่ไม่รู้แก๊งไหนเลยว่ะ
ใช่เหรอครับทำไมเมื่อกี้เหมือนเหมือนเหมือนผมเห็นใต้
ไม่ไม่ไม่มีศพครับไม่มีศพผมเห็นอยู่ไม่มีศพครับ
แต่มีแต่ของเขานะรถกบอ่ะ
โอเคชัดเจน มา skill กันหน่อยแหละ คนนี่ มันมันมันผมไหม
ผมโดนนะเขาโดนล่มสองคัน แตกหนึ่งยาง รถพวกเขามา สามคันละเขาโดนล่มผมโดน ต้องหาที่ซ่อมอ่ะชาลีแตกหนึ่งยางก็เปอร์เซ็นต์โดนก็สูง
โดน
ดูหลังให้ผมหน่อยเขาตามปะ
ได้ได้เดี๋ยวผมดูให้ตอนนี้อ่าเหมือนเหมือนเหมือนเขาจะ ขึ้นขึ้นมายากอยู่นะ
ยากนะชัวร์นะ ผมจะซ่อม
อ่า
มันเคสเพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ถ้าเขาลากเราสวนเขา
ตอนนี้ไม่เห็นแล้วแต่ว่าแต่ว่าเมื่อกี้เหมือนเหมือนเห็นเหมือน จี ที บี ล่วงมั้ง
เมื่อกี้ผมเจอแมง
แต่รถคันอื่นอ่ะไม่เห็น
สาฟ้าอย่างแรง สภาไง สภาก็รออ่ะ
วิ่งมาไม่
มามาครับมาครับด้านซ้าย
ซ้ายไหน
ซ้ายซ้ายซ้ายเราอ่ะ
ก็ต้องไปเอา
เยื้องเยื้องประมาณสิบเอ็ดนาฬิกา
ไกลอยู่ใช่ไหมครับ
ใกล้นะไม่ไม่ไม่ไกลคือหันซ้ายแล้วแบบอยู่อยู่หลังหลังหลังไอ้หลังเขาเลยอ่ะหลังเขามันบัง
เขาตามไหมครับ
เอ่อตอนนี้ไม่เห็นแล้วครับ
ต้องซ่อมจริงๆว่ะชาลีไม่ซ่อมเล่นยากว่ะ
ยังไงเดี๋ยวลงไปซ่อมข้างล่างไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาจุดก่อนผมหาจุดเป็นหาจุดแป๊บนึง ชาลีมีกล่องไหมผมอยากให้ชาลีซ่อมเดี๋ยวผมถือปืนโคบให้
ไม่
ไม่เป็นไร
มีอ่ะ
โอเคลงเลย
โอเค
อะไร เขาผ่านหน้าคุกไปนะ
คอยมองให้ผมหน่อยนะ
ผมมาทัน
เขาอยู่เส้นหน้าคุกนะ
ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะคนนั่งมันไม่ต้องลงก็ได้ใช่ปะ
ใช่เหรออันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนแบบมันซ่อมถ้าเป็นพวกกล่องซ่อมน้ำน้ำมันก็เหมือนกัน
อืม
เข้ามาเข้ามาเดี๋ยว
ฮัลโหล
ขึ้นครับ
กูต้องเปลี่ยนคน ฮัลโหล
ทำไมทำไมทำไม
อาหารติดมือมันกระพริบแล้วเนี่ยหลอดอ่ะ ตั้งตม
ต้องไปหาเทรดที่บ้านแล้วแหละ
พี่หมัดอยู่ไหนพี่หมัด
อยู่ไหน
ใครเลย
ผมอยู่จะจะเจอจะเจอเจอแถวเลเวลก็ได้พี่เลเวลเล็กอ่ะ กัดว่างไหมล่ะ
ว่างอ่าไม่ว่างไม่ว่างตอนนี้ตอนตอนนี้วิ่ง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 ไอ้นี่อยู่แป๊บนึง
ถ้าไม่ว่างผมคงต้องปล่อยแล้วนะเพราะว่า
ได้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 ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
เอาจริงเหรอพี่เหลือแค่ยี่สิบนาทีนะ
เอ็งอยู่ไหนอะเอ็งอยู่ไหนงั้นได้งั้นได้
เลเวลเล็กเลเวลเล็กเลเวลเล็ก เล็กเลเวลเล็ก โซนนั้น
ดันตูดให้หน่อยครับดันตูดให้หน่อยดันตูดให้หน่อย
ช่วยกันหน่อยครับ
เออช่วยดันตูดให้หน่อยช่วยดันตูดให้หน่อยเร็ว
ชวนให้หน่อยครับ ข้างล่างมีคันนะ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วเขาลงไปแล้วเขาลงไปแล้วคันนั้น
มาเลเวลเล็ก
โอ้เขากิ้งเขากิ้ง เขาเขากิ้งเขากิ้งชนหนักอยู่
ยาวใช่ไหมกิ้งยาวไหม
เอ่อเป็นนักต้นไม้บัง มาแล้วครับกับลำตามมาแล้วครับติดติด
เฮ้ยผม
พี่อยู่นะเลเวลเล็กครับพี่อยู่ไหน พี่หมายขอคำตอบหน่อยพี่ไม่งั้นผมจะไม่เข้าเลเวล
ขอบคุณครับ
เฮ้ยในวอลมีใครไม่ได้ล่าอีกปะ
พี่สายฟ้าอยู่ไหนครับพี่พี่สายฟ้า
เขาโดนล่มเขาโดนล่มโดนมาตามสองสามคันเลยพวกเขาอ่ะ
อยู่ใช่ปะ
ใช่ใช่เขาเขามาตามอ่ะย่านเขามาสองสามคันเลย
กูต้องการคนสลับเว้ย
ส่วนกูอ่ะ
เขาเขาขึ้นยาวปะเขาขึ้นยาวไหม
มุมมองมันมองไม่เห็นอ่ะอ่ามันสุดไปแค่ไหน
ปิ้งที่บ้านมีใครอยู่บ้าง
อยู่หลังเราเนี่ย
จะให้อุ้มไหม
เขาติดต้นไม้อยู่
บอกให้น้องคนหนึ่งเซ็นรถเลย
มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เข้าไปหา
มาแล้วครับติดติด
เฮ้ย
เซ็นรถเซ็นเซ็นรถเซ็นอะไรให้พร้อมเลยคนหนึ่งอุ้มต่อหน่อย
อยู่ได้นานอยู่ครับ
นี่ไม่อยากเสียเคสนี้เคสนี้เขาขอเขาบอกว่าเขาจะออกแกงแล้วเขาขอเออเนี่ย
เอากันเลยไหมล่ะอย่างนั้นน่ะเอากันเลยไหมล่ะ
พื้นไหมลงพื้นไหมลงพื้น
แต่ลงก็ลงว่ะไม่ลงหรอก
ลงลง
ลงไปก็โดนตำรวจดิ
ไม่ไม่ไม่มียาด้วยยายาเกาะหมดๆจริงจริงผมเอามาเอาเอามาอย่างละสิบอะแล้วแบบใช้ในไฟไฟนานมาก
ฮะเอาดี
ที่ไหนบูเว้ย
ให้กูดันอีกแล้ว ลงด้วยกันได้ไหมอ่ะ
เงาอ่าชนได้หน่อยครับชนได้หน่อยโอเคชนได้หน่อยครับชนได้หน่อยอีกทีอีกทีขออีกที ขออีกทีได้ไหมขออีกทีได้ไหมโอเคสวย เออไม่มียางหลังไอ้เหี้ยเอ้ยไหลเรื่อยๆเลย
แต่เรายื้อนานมาก เพื่อนเขาน่าจะ ยิงกันเลยครับ
จะยิงกันเลยหรือไง
แรงเลยครับ
จะก็ถึงตายเลยเหรอ
ชิวๆอ่ะ
เฮ้ยเขาเขาโดนลบกูไม่ไหวนะไม่ไหวนะสอง
มามามาแหกคุกกันหน่อยดิ
เขาโดนลบกูจะไม่ไหวแล้วนะโดนสองคันเลยไล่ยิงยางเยอะแล้วเนี่ย เขาโดนล่มเนี่ย
ปิ้งเรียบร้อยยัง
ชาลีดักดักไปทีนึงชาลี
มาแล้วเรียบร้อยแล้วไอ้จิ๊กรออยู่หน้าบ้าน
ปิ้งปิ้งบอกให้มันลงรอข้างรถนะ
เจ็บรถเจ็บ
ว่านะถ้าเราคนไหนที่อุ้มอ่ะต้องบ้าน
ไปส่งได้ไหมล่ะ
ใหญ่แล้วขับรถออกมา
ส่งเพื่อนได้ไหมล่ะ
ให้เว้ยคนไหนที่มัน
ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยครับเดี๋ยวปล่อยครับนับนับหนึ่งนับหนึ่งถึงสิบเดี๋ยวปล่อยเลยครับ อย่ายิงกันเลย
เชื่อผมเชื่อผมกูบ้านอ่ะนั่งรอเรือขึ้นรถรอแล้วขับ
พี่ชายครับขอเทปสองครับ
เออเทคสองไม่มีนะครับ
ไหนที่มันมาช่วย
ขอเทปสอง
ตัวไหนที่มันมาช่วยเอาแม่งเลย
มันลงเดี๋ยวให้พี่
ไอ้เหี้ยแล้วยางกูแตกได้ไงเนี่ย
ก็กูยิงไงน้อง
พี่ชายอย่าเพิ่งยิงเดี๋ยวผมเก็บเดี๋ยวผมเก็บเอดีให้มันชุบเพื่อนเนี่ย
เอาลงมาเลยงั้นอ่ะ
ล่วงกูล่วง
พี่พี่ไปแย่งส่งมาก่อนก็ได้นะ
พี่ไม่มีไอเดียติ๊กติ๊ก
พี่แย่งส่ง
บ้านโดนระเบิดนะปิ้งต้องซ่อม
เฮ้ยผมโดนแล้วนะ ผมโดนแล้วนะผมโดนแล้วนะ ผมโดนแล้วนะ
เออเดี๋ยวพี่ไปช่วยพี่ตอมอก่อนพี่ตรงกลาง
เผลอๆโดนลากด้วยเนี่ยเผลอๆโดนตรวจด้วยเนี่ย จะเอ่ออยู่แล้วอะ
ต้นประตูบ้านอันไหน
เหลืออีกห้านาทีเองมั้งเนี่ยอีกสิบนาทีอะประมาณสิบนาที
ตายแล้วพี่ตัวไกลอ่ะตาย
ตาย
กูจับเวลาอยู่นะเราวิ่งไปเอ้ยเราอุ้มไปยี่สิบหกนาทีอ่ะก็เหลือประมาณสิบนิดๆ
กูโดนเนี่ยกูโดนลุมอยู่บนเขาเนี่ย
แต่ไม่มี
ดีไหมชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ไม่เราห่อมันนับจากห่อนะพี่เราห่อตอนไหน นั่นแหละพี่จับตอนห่อ ตอนไหนอะเราเริ่มห่อตอนไหน ก็พี่ห่อปุ๊บพี่ก็กดจับเลยยี่สิบหกนาทีที่เราอุ้มอ่ะ
พี่พี่
บิว
Baby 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 you
สี่สิบก็อีกแค่สิบสี่นาทีเองสิบสามสิบสี่นาทีถ้าถ้าเซตห่อหน้าบ้านอ่ะจะเออตามเวลาพี่หมดเลย ไม่ไม่ตัดเกินก็ไม่เกินสองนาทีอ่ะ ไอ้เน็กโดนอุ้มนะ
ไม่มี
ใครใครแม่ทำอะไรที่บ้านอ่ะมาช่วยแหกคุกกันนี่
แม่ผมช่วยให้
พี่ฟ้ามีเปล่าเอเนาะ
ยากพยายามครับพยายามนะพยายาม
ออดก็โดนว่ะ
ไม่มีเหมือนกันไม่มีเหมือนกัน
ไอ้โดนไล่ในเมืองเต็มเลย
พี่ที่ไหนที่ไหน
แถวกลาด
อันไหนพี่กระหลัด
ลงไปลงไปเนาะ ของของ
ปั๊มไม่ขึ้น
ตายโอเค
รีบมาอุ้มมา
เฮ้ยจกดูจอนบอยหน่อยดูจอนบอยหน่อย
และมึงก็รู้ว่ากูสายฟ้า skill กูไหลเป็นสายน้ำและมึงก็รู้ว่ากู kill this game มาบนกระดานกูเป็นคนดีเองกูให้มึงดูตอนกู grow up แค่อยากจะลองให้มึงฟ้อนมาแต่กูยัง still in my way ใช้สองตีนเดินมาเองและมึงก็รู้ว่ากูสายฟ้า skill กูไหลเป็นสายน้ำและมึงก็รู้ว่ากู kill this game มาบนกระดานกูเป็นคนดีเอง